สวัสดีครับมาติดตาม EP 2 กันต่อนะครับนะ EP 2 นะครับ ตลาด กรมชลประทานนะครับตลาดรอบเช้านะ ปากเกร็ดนนทบุรีนั่นแหละครับ นะฮะ มาวันนี้ผมมาวันอาทิตย์นะครับเช้าวันอาทิตย์ จริงๆเขามีเช้าวันเสาร์กับอาทิตย์นะฮะ เริ่มตั้งแต่ตี 4 ตี 5พ่อค้าก็มาแล้วครับเช้ามืดนี่ก็พ่อค้าก็ตั้งกันแล้ว นะคนก็มาเดินกันนะครับก็ประมาณสายๆ หรือว่าใกล้ๆเที่ยงก็น่าจะหมดแล้วมั้งนะฮะน่าจะปิดแล้วมั้งผมไม่เคยอยู่ถึงนะครับ ผมอยู่ประมาณ 8-9 โมงผมก็กลับบ้านแล้วนะฮะ ก็มาเดินสักพักใหญ่อะไรเงี้ย เช้าๆก็มานะฮะ ขยันเดินหน่อยก็มาได้แล้วครับนะฮะเช้า ก็ส่วนมากผมเช้าเนี่ยจะไม่เคยตื่นนะฮะ จะตื่นสายตื่น 10 โมงนะครับประมาณนั้นทุกวันนะครับ อันนี้ก็มาซื้อของนะครับมาซื้อ พวกยางรองแท่นอะไรเงี้ยที่นี่เขามีนะครับ ไม่อยากไปบ้านหม้อ <laughs> ก็อาศัยมาที่นี่นะครับก็มาซื้อประจำพวกยางรองแท่นทั้งหลาย อะไรบางอย่างนะครับก็มาเดินดูกันนะที่นี่มี ตลาดกรมชลประทานนะครับนะฮะ เป็นตลาด ก็ สินค้ามือสองนี่เยอะนะฮะใช้ได้เลยเยอะมาก เสาร์อาทิตย์นะครับเช้าเสาร์อาทิตย์ นะครับ ก็มาได้หลายทางนะถ้ามาทางแครายเข้ามาห้าแยกปากเกร็ดนะฮะ ก็ก่อนถึงห้าแยกปากเกร็ดจะอยู่ขวามือติดกับโรงเรียนกรมชลประทานนั่นแหละ นะครับถ้ามาทางห้าแยกปากเกร็ดเลี้ยวซ้ายมาก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็ติดโรงเรียนกรมชลประทานนั่นแหละนะครับนะฮะ ก็ถ้ามาเช้าเสาร์อาทิตย์เนี่ย หาง่ายครับข้างถนนเห็นเต็มรถเต็มแล้วก็คนเดินกัน เต็มไปหมดนะฮะถ้าเช้ามืดมาเนี่ย ไม่ต้องหาง่ายครับที่นี่ นี่ก็เป็นด้านในนะครับด้านในของตลาดกรมชลประทานนะครับ คลิปที่แล้วผมก็ถ่ายด้านนอกที่เป็นข้างถนนนะฮะ ก็จะมีพระเครื่องเยอะตรงแถบนั้นนะครับ แต่ข้างในนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะของเก่ามือสองแล้วก็เสื้อผ้าเยอะมาก ของใช้ภายในบ้านนะฮะ ก็ตลาดนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขายของคล้ายๆกัน แต่ส่วนมากบางทีไปเจอถูกนะฮะที่นี่ มันมีจังหวะนะครับเหมือนกับ พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นขาจร คนทำงานอะไรเงี้ยเอามาขายกันนะครับ ก็ต้องดูจังหวะกันนะฮะ ตลาดเช้านะฮะแถบนนทบุรีนะครับ น่าจะมีอยู่2ที่นะฮะที่เขาเปิดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน ก็จะมีวัดแจ้งนะครับ ตรงสนามบินน้ำ นะครับ ที่ผมเคยไปมานะฮะ ก็จะมีเช้าเสาร์กับอาทิตย์เหมือนกัน นะที่โน่นก็ของก็จะคล้ายๆกับที่นี่แหละครับนะฮะแต่ว่าที่โน่น พวกของวินเทจเนี่ยจะเยอะ นะจะเยอะ นะฮะ คือเช้า ก็น่าจะขายในช่วงเวลาเดียวกันนะฮะพ่อค้าเขาก็มาตอนเช้าเช้ามืดเนี่ยแหละเขาก็เริ่มขายก็เริ่ม พูดง่ายๆว่าท้องฟ้าสว่างก็ขายกันแล้ว แล้วก็อีกทีก็ไปเลิกก็เหมือนกับว่าพอแดดร้อนเขาก็เก็บกัน นะครับ ไม่อยู่ถึงเที่ยงแล้วมั้งฮะพอแดดร้อนเขาก็เก็บกันหมดประมาณนั้นแหละครับ แต่ที่ตลาดกรมชลนะที่ผมเดินอยู่ตอนนี้นะฮะ ข้างบนเขาจะมีหลังคานะครับ ฝนตกนะครับ แดดออก ก็น่าจะขายได้ถึงเย็นนั่นนะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่า ขนาดไหนนะฮะ นี่ฮะมีโดรนอยู่ตัวนะครับ โดรนการเกษตรนะครับนี่ฮะที่เห็นอยู่นี่นะครับ แต่ก็เขียนว่าเป็นอะไร น่าจะมีปัญหานะฮะใช้ไม่ได้ด้วยนะมีกล้องติดด้วยนะฮะ กล้องอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยก็มีหลากหลายอย่างนี้แหละครับของนะฮะ ของใช้ เครื่องเล่นนะฮะ เครื่องเล่นอันนี้พวกบลูทูธทั้งหลายนะฮะที่วางๆเห็นเนี่ยแหละครับ ก็น่าสนใจดีเหมือนกันกำลังมองหาอยู่เหมือนกันฮะวันนั้นไปลืมถามราคาว่าตัวเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็นมือสองที่วางๆนี่นะ แต่ของมีเกรดหน่อยนะครับของมี พูดง่ายๆของ เกรดดีอ่ะพูดง่ายๆเสียงจะได้นะครับบาง เสื้อผ้ามือสองนี่เยอะเลยนะครับนะฮะ มาเป็นกองๆเลยนะครับ นี่ฮะของใช้ พวก ชงกาแฟหรือไงตักน้ำประมาณโคมไฟนี่แยะหมดเลยแหละครับเนี่ย ไอ้ที่ปิ้งย่างนี่ก็มีใช่เปล่าเนี่ย <laughs> นะฮะมาลงแมลงมีหมดนะฮะ อะไรรถยนต์ก็ยังมีเลยนะครับนะฮะ ของก็ประมาณนี้แหละครับ ของใช้ของ ตกแต่งนะฮะอะไรเครื่องมือ แต่ถ้าเป็นเครื่องมือช่างอะไรเงี้ยมีน้อยฮะมันจะมีแบบลักษณะปนๆกับ ขายอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยอาจจะมีแต่ว่าถ้า เป็นร้านใหญ่ๆเลยไม่มีนะครับพวกเครื่องมือช่างเนี่ยมันต้องออกไปทางสายต่างจังหวัด อย่างคุณาวันนะฮะตลาดคุณาวันหรือตลาดบางแก้วนะฮะ ไปทางแถบโน้นนะบางแก้วหรือว่าไปสังกะสีพวกนี้โอ้โหเจอเครื่องมือละ ชุดใหญ่ๆเลยนะครับเครื่องมือการเกษตรเครื่องมือเกี่ยวกับโรงงานอะไรพวกนี้ เยอะเลยนะ แต่ถ้าเป็นกรมชลประทานเนี่ยก็ปะปนกันไปฮะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ เดินมาซอยนี้ก็จะเนี่ยนะของลักษณะแบบนี้ อย่างร้านนี้ครับขาประจำที่นี่เลย ร้านนี้ขายตั้งสมัย อยู่หน้าโรงเรียนนะฮะขายตีหนึ่งนะครับ ร้านเก่าแก่ <laughs> แกก็ขาย อยู่ที่ตลาดกรมชลนะฮะตั้งแต่ หน้าโรงเรียนแล้วก็ย้ายไปทางโรงพยาบาลนะฮะตรงซอยเข้าตรงโรงพยาบาลตรงนู้น แล้วก็ย้ายมาขายตรงนี้นะครับตามกันไปตามกันมาเนี่ยแหละ ของก็เป็นลักษณะเนี้ยส่วนมากจะเน้นเครื่องเสียง ชอบเล่นเครื่องเสียงฮะ ผมก็เคยได้ของจากแกมาหลายชิ้นเหมือนกันนะฮะ ยุคแรกๆนะครับที่แกได้ของมาเนี่ย ขายถูกนะครับ คือ ขายก็ไม่ได้หวังกำไรเยอะอะไรเงี้ย เขาก็เรียกให้ผมมาดูนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ช่วงนู้นนะครับ ก่อนนี้ ขายง่ายฮะ ซื้อมาขายง่ายอะไรประมาณนี้ สนุกครับสมัยก่อน <laughs> ซื้อของกันนะ บางทีก็มาดูเองฮะที่ตลาดกรมชลประทานนี่แหละครับช่วงตีหนึ่งสมัยก่อนนั่นแหละ ก็อย่างที่บอกนะฮะคือ ถ้าจะมาดูของที่ตลาดกรมชลประทานช่วงตีหนึ่งเนี่ยต้องพกไฟฉายมาด้วยนะ ทำให้งั้นเหมือนคนตาบอดนะครับ มองไม่เห็นของนะฮะ นอกจากว่าอาศัยเพื่อนหรืออาศัยคนที่มาที่ดูด้วยกันเนี่ย ไฟฉายก็ส่องตรงไหนถึงจะได้เห็นตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเราเจาะจงจะดูเนี่ยหมดสิทธิ์นะฮะถ้าไม่เอาไฟฉายมา <laughs> มืดนะครับ ไฟนะวับวับแวบแวบเลยเต็มไปหมดนะฮะทั้งลาน สนุกดีฮะ ก็อย่างว่าตลาดแบบนี้นะไม่น่าจะมีแล้วนะฮะ ไม่รู้จะมีที่ไหนหรือเปล่านะฮะถ้าใครรู้ช่วยบอกทีนะฮะมีตลาดพวกใช้ ไฟฉายหาของกันเนี่ยมีที่ไหนมั่ง <laughs> ผมจะตามเอาไฟฉายไปส่องมั่งนะฮะประมาณนี้ คือสนุกดีฮะสมัยก่อนมาเนี่ยโอ้โห ไฟฉายติดมาคนละกระบอกติดหัวมั่งมันก็มือถือเงี้ยไฟฉายใครสว่างก็เห็นได้เยอะอะไรเงี้ยนะ โอ้โห สนุกครับ ช่วงแรกๆนะขายดีด้วยนะฮะตลาดกรมชลประทานนะที่ขายตีหนึ่ง ผมเคยเอาอะไหล่มาลงพวกอะไหล่คอมพิวเตอร์สมัยก่อนมาลงนะฮะ โอ้โหพอลงปุ๊บนะฮะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับหมด พวกซื้อกันหมดเลยนั่นแหละครับ ผู้สนุกครับตอนนั้นนะ <laughs> ขายดีไปหมดทุกอย่างนะฮะพอมาวางปุ๊บก็แย่งกันเลยนะครับ พวกอะไรก็ก่อนนี้ผมทำเกี่ยวพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ อะไร จอมั่งอะไรพวกโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ฮะ เครื่องติดหน้าจอไม่ติดอะไรเงี้ยนะก็ก่อนผมก็ นั่นนะฮะมีเก็บมีอะไรว่าซื้อบางทีก็ไม่ได้ซ่อมอะไรก็เก็บไว้แล้วก็ขนมาขายกัน พอลงปุ๊บเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะครับหมดทั้งร้านเลยกลับบ้านฮะได้เงินกลับบ้านแหละ <laughs> สนุกดีฮะสมัยก่อน ถ้ามันมาขายเองก็เดินมาเดินหาอีก นะฮะ หานู่นหานี่ก็หาก่อนนี่มันไม่ได้เล่นเครื่องเสียงนะผมก็ อาศัยหาทั่วไปนะเกี่ยวกับพวกอะไรคอมพิวเตอร์อะไร โทรศัพท์อะไรพวกนี้
ลองดูพี่ถามได้ครับ
จริงๆแล้วก็คนที่ขายตรงนี้ก็พ่อค้าเก่าตรงนั้นนะครับพ่อค้า น่าจะประมาณ 70% นะฮะพ่อค้าเก่าตั้งแต่สมัยหน้าโรงเรียน นะ ก็จำได้หลายร้านเหมือนกัน ใหม่ก็มีเพิ่มขึ้นมานะครับ เก่าก็ยังอยู่นะฮะ คนนี้ก็ ขายกันเป็นอาชีพนะฮะ หาของเก่งนะครับพวกนี้ ตลาดกรมชลประทานเนี่ยสมัยก่อนตอนที่ ยุคแรกๆเนี่ย มีแต่พ่อค้าถิ่นอื่นนะฮะอย่างพ่อค้า ตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ย มาจับของนะฮะมาจับของที่นี่แล้วไปขายที่นู่น ทำไมผมรู้ว่าผมจำได้นะครับเพราะว่าตลาดปัฐวิกรณ์ยุคแรกๆผมก็ไปเดิน นะฮะ เห็นเขาขายอยู่ที่นั่นแต่กลางคืนเห็นมาขายมาซื้อที่นี่นะฮะ ช่วงเสาร์อาทิตย์เช้าเสาร์ ก่อนเขาก็จะมีเนี่ยนะลักษณะเนี้ยเช้าเหมือนกันนะเช้าเสาร์ เช้าอาทิตย์คือเริ่มขายตั้งแต่ตีหนึ่งเนี่ยพ่อค้า 5 ทุ่ม 4 ทุ่มพ่อค้าก็มานอนรอแล้ว โรงเรียนเขาจะเปิดให้เข้าไปขายนะฮะเขามีคนมาเปิดประตูนะครับ ตีหนึ่งเข้านะก็กรูเข้าไปเลยแล้วก็ต่างคนต่างตั้งร้านนะ อันนี้ก็เป็นนาทีทองของพ่อค้านะฮะพ่อค้าซื้อพ่อค้าอะไรเงี้ยเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็พ่อค้าส่วนมากก็สมัยก่อนเนี่ยที่จะลงที่ มันจะมีมาลงตอนช่วงตีหนึ่งเนี่ยจะเป็นพ่อค้าจรนี่เยอะเลยนะฮะ พวกมือสมัครเล่นเอาของมาขายเองอย่างเงี้ยเยอะนะฮะ มันก็เลยมีโอกาสได้ของถูกเยอะเลยสมัยก่อนนั่นนะครับ ก็มีบางร้านเหมือนกันนะฮะจาก เห็นลงที่นี่ประจำนะครับแล้วก็ย้ายไปที่ตลาดนกฮูกก็มีนะครับ สรุปว่าไม่ลงที่นี่แล้วก็ไปลงประจำที่อื่นนะฮะที่ตลาดนกฮูกนะฮะ ตลาดนกฮูกนี่ก็จะเป็นรอบบ่ายนะครับรอบเย็นพูดง่ายๆนะฮะ ขายช่วงเย็น ก็ประมาณถึงขายถึงเที่ยงคืนนะแบบนี้นะประมาณนี้แหละครับ ตลาดนกฮูกนี่ใครเคยไปนี่ก็น่าจะรู้นะฮะนกฮูกหนึ่งนะฮะจังหวัดนนทบุรีนี่เหมือนกัน อยู่ติดถนนอยู่ถนนรัตนาธิเบศร์แยกออกมาที่เป็น ถนนเลียบเมืองนนท์นั่นแหละนะครับ เยื้องเข้ามาเนี่ยฮะก็เป็นที่นนเขาก็เป็นตลาดใหญ่เหมือนกัน ที่นู่นพวกเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าของใช้อาหารการกินนี่เยอะเยอะจริงๆนะที่นู่นนะฮะเสื้อผ้านี่ก็เยอะ แต่ถ้าเป็นของเก่าลักษณะแบบนี้นะฮะจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็จะมีช่วงเขาจะมีเสาร์อาทิตย์อีกนะฮะเป็นช่วงบ่ายนะ ที่รู้ๆนะฮะเห็นว่าเป็นคลองถมเนี่ยจะเป็นเสาร์อาทิตย์ช่วงบ่ายเย็นๆอะไรครับ ถ้าจะไปดูนี่ก็ต้องไปเย็นหน่อยนะฮะ คือใกล้มืดเนี่ยพ่อค้าถึงจะตั้งกันครบนะฮะ แต่ ยิ่งช่วงหน้าร้อนนี่โอ้โห <laughs> เย็นมืดเลยดีกว่านะฮะ ตลาดกรมชลประทานนะครับนะฮะ สำหรับคนที่มี อะไรนะฮะ โครงการของหลวงอ่ะคือประเภทครึ่งๆเนี่ยนะครับนะฮะ ช็อป150 บาทต่อวันอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็จ่ายครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้ที่นี่มีหลายร้านเลยนะฮะเสื้อผ้านี่แทบทุกร้านเลยละมั้งนะฮะที่มองๆนะฮะ แล้วก็จะมีของใช้ของมือสองบางร้านมีนะครับ อย่างผมเองก็ใช้บริการไปบ้างแล้วนะฮะ สินค้ามือสองนั่นแหละครับ ก็ไปทุกตลาดก็ จะมีมากมีน้อยนะครับตลาดคลองถมนะครับมีนะครับ อาหารการกินก็มีครึ่งๆนะครับถึงเดินผ่านมามีร้านข้าวแกงนี้ก็ มี ลด <laughs> ครึ่งๆด้วยนั่นอยู่ในโครงการเนี่ยนะครับ ข้าวแกงถุงละ40 บาทหรืออะไรกระจายที่20นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ดีฮะช่วยกัน ประหยัดขึ้นมาอีกหน่อยประมาณนั้นนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องจ่ายเต็มประมาณโครงการนี้เขาก็ 3,000 นะฮะไปเย็นสิ้นปีนะครับ จ่ายวันละ ไม่เกิน150 บาท150 บาทฮะถ้าเลย150 บาทแล้วก็จ่ายเองแหละนะฮะ กินราดหน้านะฮะ ก็ยังจ่ายครึ่งราคานะครับมีร้านในโครงการเหมือนกันนะฮะ ราดหน้าจานละ40 บาท นะฮะ ก็จ่าย20 บาท โอ้ร้านอาหารในนี้มี อยู่ในโครงการนี่หลายร้านเลยนะครับ แม้กระทั่งร้านข้าวแกงก็ยังมีนะครับ ส่วนผมเองนี่ก็ใช้อย่างเดียวนะฮะแต่ไม่ได้เข้าในโครงการได้ก็เข้ามาในร้านบอกว่า ให้เสียครึ่งหนึ่งอะไร ไม่มีฮะไม่ได้ทำไว้เกิดทำอย่างเดียวคือทำไปใช้นะฮะไปใช้อย่างเดียวนะครับ ก็ใช้ตั้งหลายรอบแล้วฮะยังไม่ถึงพันนาทีนะครับ นะ
ส่งมาแล้วเดี๋ยวรอน้องตอบ ของกระบวนการ ที่เป็น มาตรการคุ้มครองที่ดินให้กับชุมชน โดยขอให้พิจารณายกระดับกระบวนการจัดสรรที่ดินตามแนวทางของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติคสช.โดยให้มีการรับรองสิทธิชุมชนเพื่อให้ชุมชนสามารถบริหารจัดการที่ดินร่วมกันได้และพิจารณาทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2561 เรื่องพื้นที่เป้าหมายและกรอบมาตรการแก้ไขปัญหาการจัดสรร
ด้านนี้ก็เสื้อผ้าเยอะหน่อยนะครับเนี่ยมุงแย่งกันเลยนะครับ แถบนี้ก็มีรายการครึ่งๆนะฮะแต่ร้านนี้ไม่มีนะครับแต่มันถูกก็ตัวละ5 บาท10 บาท <laughs> เขาคงยังไม่มี ในรายการนั่นนะครับ ถ้วยชามก็มีนะครับนะฮะจาน20 บาทถ้วย20 บาท สวยๆทั้งนั้นนะครับนะฮะ โซนนี้ก็ออกมาทาง ด้านติดกับตลาดสดนั่นแหละครับนะฮะตรงนี้เขาก็จะมี เนี่ยที่นั่งที่นอน นะฮะ เบาะนั่ง หมอนข้างอะไรเงี้ยหมอนโอ้มีเยอะเลยครับตอนนี้ก็มีเตียงด้วยเนี่ย เจอร้านลูกยางแล้วนะครับนี่ฮะ ลูกยางร้านนี้ซื้อกันประจำ ฮะ แต่ย้ายไปย้ายมาหมายถึงว่า ขายไม่ประจำที่นะครับบางทีอยู่จุดโน้นอยู่จุดนี้ต้องเดินหานะครับ คราวนี้พ่อค้าบอกแล้วว่าอยู่ตรงนี้ประจำแล้วนะฮะ ก็จะมีลูกยางหลายรูปแบบเลยนะครับราคาตั้งแต่3 บาท 5 บาท 6 บาท 8 บาทอย่างเงี้ย เป็นลูกยางพวกรองแท่นนะครับรองแท่นเครื่องเสียงก็มี รองแท่นไอ้พวกรองโต๊ะอะไรพวกเนี้ยก็มีสารพัดนะครับ เนี่ยซื้อเยอะแกก็แถมให้มั่งนะประมาณนี้ คนขายก็เนี่ยนะฮะคนขาย <laughs> อายุประมาณนี้ ตามซื้อแกตั้งแต่สมัย ยุคแรกๆนะครับเดินตามหาเพราะว่าผมต้องใช้บ่อยนะครับ ก็มันมีขายเหมือนกันแต่ไอ้ที่บ้านหม้อเนี่ยนะผมบางที ไม่ได้ไปฮะจังหวะที่มาถ่ายคลิปหรือว่ามาดูของที่ตลาดกรมชลประทานผมก็จะแวะมาหาแล้วซื้อ บางทีก็ซื้อก็ไม่ใช่น้อยนะซื้อก็พอควรเลยนะครับแต่ว่า พวกแท่นเนี่ยมันใช้ต่อเครื่องนึงก็ใช้4 อัน นะฮะ ก็พวกแท่น ที่มันมายางเสียก็ต้องใส่ให้อะไรเงี้ย ตรงนี้ก็มีในโครงการครึ่งๆหลายล้านเลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงกว่าเกือบจะ9 โมงเช้าแล้วมั้งนะฮะ เดี๋ยวก็เดินสักพักนึงเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้ว นะครับ แต่ก็ ในโรง ตรงนี้นะครับเนี่ยนะเห็นหลังคาไหมนะครับเนี่ยนะจะเป็นหลังคาแบบนี้ตลอด ทั้งตลาดเลยนะฮะด้านในเนี่ย ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ เนี่ยร้านนี้ครับเนี่ยเขาก็จะมีโครงการครึ่งๆนะครับ ผมก็สนใจโต๊ะนะฮะ โต๊ะแบบพวกแคมปิ้งอะไรพวกนี้ ตัว100 กว่าบาท นะครับ ก็สนใจก็เลยซื้อนะฮะก็ใช้แอป เป๋าตังซื้อเอา <laughs> นะฮะ ตัวร้อย รู้สึกจะ180 บาทนะครับเนี่ยที่เขียนป้ายขายเนี่ยตรงนั้นน่ะคือโต๊ะแบบนั้นนะ มันจะมีผนังพนัก พิงหน่อยนึงแล้วมันพับเก็บได้แต่ประมาณนี้แหละครับเป็นโต๊ะแบบลักษณะ เหมือนกับโต๊ะมีเนียมหรือไงเนี่ยฮะ 180 บาทนี่ก็ออกครึ่งหนึ่งก็ คนละ90มั้ง 99 ก็180ใช่ไหมเนี่ยนะครับเราก็ออก90 บาทนะครับ เปก็มีนะฮะ เสียดายนะครับหนึ่ง ประเภทที่เป็นของใช้ของไอ้พวกวินเทจหรือเป็นของพวก เกี่ยวกับเราที่เราใช้อยู่ประจำจะต้องการใช้อะไรอย่างเงี้ยต้องซื้อบ่อยอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีรายการครึ่งๆนะอย่างร้านนี้ก็ไม่มีรายการนะครับ น่าจะมีนะฮะพวกดวงไฟเนี่ยพวกดวงประมาณ100อะไรอย่างเงี้ย พวกของใช้อ่ะพูดง่ายๆว่าประมาณราคาที่ไม่แรงฮะ ราคาอย่าง100 กว่าบาทไม่ถึง100อะไรเงี้ยเหมือนกับเสื้อผ้าเนี่ยก็ได้อยู่แล้วนะแต่ว่ามัน ไม่ตรงประเด็นผมนะครับ น่าจะมีในโครงการครึ่งๆเนี่ย ก็จะได้ซื้อได้นะฮะ <laughs> พูดง่ายๆว่า ได้ซื้อครึ่งราคาเว้ยประมาณเนี้ยนะ <laughs> นี่ก็ทำคลิปลักษณะของผมนะครับทำคลิปลักษณะก็แบบชาวบ้านชาวบ้านนะฮะเดินพูดเดินคุยไปแบบนี้เนี่ยแต่ก็ไม่ค่อยเน้นเรื่อง ถามราคาเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าตลาดคลองถมก็อย่างที่พูดนั่นแหละครับ <laughs> ถามแล้วไม่ซื้อก็กระไรอยู่นะฮะแต่ว่า ก็ส่วนน้อยนะฮะพ่อค้าที่ลักษณะเหมือนก็ แบบที่ว่า ถามแล้วไม่ซื้อแล้วก็จะ ออกอาการอะไรเงี้ยมันก็น้อยคนนะครับส่วนมากเขาก็จะอารมณ์ดีกันทั้งนั้นแหละครับ ขอให้ได้ถามหรือว่า ขอให้ได้คุยอะไรเงี้ย แต่ด้วยความเกรงใจของผมนะครับ ถ้าถามนี่ก็จะซื้อแหละแต่บางทีก็ดูพ่อค้าถ้าก็ อารมณ์ดีเราก็จะถามบางอย่างนั่นนะครับ ส่วนเรื่องไอ้พูดคุยเนี่ยฮะผมก็จะคุยแบบนี้ลักษณะแบบนี้ไปนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ใช่รายการใหญ่นะครับมันเป็นลักษณะ เดินเที่ยวก็ถ่ายคลิป นะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้มาเดินเองนะครับ ก็ถ่ายให้เขาดูกันนะฮะ เขาก็ตามดูนะครับ FC ตามดูว่าผมไปตลาดไหนไปซื้ออะไรมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยประมาณนี้ ของบางอย่างนี่เขาก็ ไปเจอนะฮะก็ให้ผมคอยดูคอยหาให้อะไรเงี้ยเป็นบางอย่างเนี่ยนะครับ เนี่ยร้านนี้เขาก็มีรายการครึ่งๆนะครับพวกอาหารนะฮะ อาหารแช่แข็ง เขาก็มีรายการครึ่งๆเหมือนกัน นะผมก็ไปยืนดูว่าดูจะซื้ออะไรได้บ้างนะฮะ นี่ก็เดินออกมานอกตลาดแล้วนะครับ ก็เตรียมกลับบ้านนะครับ ก็กลับ ข้ามฝั่งนะฮะเพื่อจะมา หารถที่จอดรถไว้นะครับ ฝั่งโรงพยาบาลนะครับ นี่ฮะมีตอม่อเนี่ยก็คือทาง รถไฟฟ้านะครับ ที่จะไปปากเกร็ดเนี่ยนะขวามือไปเนี่ยซ้ายมือนี่ก็จะไปแครายนะฮะ เนี่ยข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นเขาก็จะมี มอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเราไปจอดรถไกลเนี่ยมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นเขาก็จะนะฮะบอกว่าไปจอดเราไปจอดตรงไหนตอนไปจอดเราก็จำไม่ได้แล้วก็ว่ารถเราจอดอยู่ตรงช่วงไหน ถึงเราไม่รู้ซอยไม่รู้อะไรก็ไม่เป็นไรฮะให้บอกทางเขาไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดี๋ยวเขาก็จะไปพาไปถึงที่รถเองนะครับนี่ฮะก็จะมีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เนี่ยนะ เนี่ยผมก็เดินเสร็จผมก็ขึ้นเนี่ยแต่ขามานี่ผมเดินมาเพราะว่าแต่ขากลับนี่เมื่อยแล้วไม่ไหว <laughs> 10 บาทเองฮะไปถึงรถนะครับ ก็ ในข้างในเนี่ยจะเป็นบ้านพักของ อะไรนะของข้าราชการฮะ หน่วยไหนเอ่ยโรง พยาบาลชลประทานหรือเปล่าหรือไงเนี่ยฮะเขาจะเป็นบ้านพักข้าราชการทั้งในทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็จอดได้ฮะแต่ว่าต้องดูว่าอย่าไปจอดบังหน้าบ้านเขา ไปจอดในทางที่เขาห้ามจอดอะไรเงี้ยพิงๆเอาฮะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะเขาก็จอดกันเนี่ยนะครับที่เห็นเนี่ยนะ ก็จอดดูจังหวะฮะไม่บังหน้าบ้านไม่บังทางเข้าออกอะไรพวกนี้จอดชั่วคราวเนี่ยเขาก็ไม่ว่านะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นบ้านพักพนักงานบ้านพักของ นะฮะของ ทางหลวงเขาแหละนะฮะ น่าจะใช่หมดเลยแหละครับนะเป็นบ้านไม้ทรงเก่าอะไรเงี้ย